แท็กซี่โทรจับสาวนักต้มตุ๋นหลังเห็นว่าใส่สูทแล้วไม่สวย เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมานั้น คนขับรถแท็กซี่รายหนึ่งได้รับผู้โดยสารในเมืองเอโกะมาหนึ่งคน เธอเป็นผู้หญิงวัย ยี่สิบเจ็ด ปี มีผมสีน้ำตาลและสวมสูท ซึ่งเธอนั้นได้ขอให้เขาไปส่งที่บ้านพักส่วนตัวของเธอ และหลังจากที่ส่งเธอถึงที่หมายแล้วนั้น เขาก็ไม่ได้ขับรถออกมาในทันที เพราะสิ่งที่เขาทำนั้นก็คือการโทรไปหาตำรวจ โดยเขาได้กล่าวกับตำรวจว่า ผมขับรถไปส่งหญิงสาวคนหนึ่งที่มีผมสีน้ำตาล แต่เธอไม่ได้ดูดีในชุดสูทเลย ผมคิดว่าเธอนั้นอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลอกลวงบางอย่าง เมื่อได้ฟังอย่างนี้หลายคนอาจเริ่มสงสัยแล้วว่า เพียงแค่การใส่สูทแล้วดูไม่ดี นั่นเกี่ยวข้องอะไรกับการหลอกลวง แม้อาจจะดูแปลก แต่ในความเป็นจริงแล้ว ในประเทศญี่ปุ่นการฉ้อโกงที่พบบ่อยที่สุด นั่นก็คือเหล่าอาชญากรรมจะสวมรอยเป็นนักธุรกิจ เพื่อหลอกลวงและโกงเงินผู้สูงอายุที่หลงเชื่อคนได้โดยง่าย และหลังจากเรื่องราวดังกล่าวก็ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นตัดสินใจที่จะเข้าไปตรวจสอบ ก่อนที่จะพบว่าหญิงสาวรายดังกล่าวนั้นเป็นนักต้มตุ๋นจริงๆ และเธอเข้าไปหลอกลวงหญิงชราวัย แปดสิบแปด ปี ภายในบ้านพักที่แท็กซี่คันดังกล่าวเพิ่งจะไปส่งมา อย่างไรก็ตามเป็นความโชคดีของหญิงชรารายนี้ ที่ได้คนขับรถแท็กซี่ตาไวจับพิรุธสาวนักต้มตุ๋นรายนี้ไว้ได้ และเจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมตัวของหญิงสาวรายนี้ไว้ได้ทัน ในตอนนี้เธอถูกจับในข้อหาพยายามฉ้อโกง และเธอได้ยอมรับสารภาพเรื่องราวทั้งหมด ซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสืบค้นหาต้นตอของขบวนการดังกล่าว เพื่อจัดการในลำดับถัดไป